สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พิชัย ทีฆภาคย์วิศิษฎ์ เราก็เจอกันทุกวันศุกร์นะครับ สองทุ่ม ในเรื่อง Health Talk นะครับ คุยกันเรื่องสุขภาพ ตอนนี้ก็เป็นการคุยเรื่องสุขภาพจิตนะครับ เป็นส่วนใหญ่ ก็จะได้นำเสนอเป็นตอนๆไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนเรื่องสมาธิที่มีผลต่อสุขภาพกายนะครับ ก็อื่นเราก็มาทบทวนเรื่องบรรยากาศการระบาดโควิดนะครับ เหมือนอย่างเคย ช่วงนี้ก็ยังถือว่าการระบาดยังไม่ทุเลานะครับ ในระดับโลกนะครับ ยังมีการระบาดค่อนข้างเยอะทางทางฝั่งอเมริกาและยุโรปนะครับ ตอนนี้ก็ทะลุการระดับหนึ่งร้อยล้านไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าช่วงนี้ทางฝรั่งก็เริ่มมีการฉีดวัคซีนนะครับ ซึ่งก็อาจจะช่วยในระยะสามเดือน ซึ่งผมคิดว่าคงไม่มากนักนะครับ เพราะว่าวัคซีนยังต้องติดตามผล อีกอย่างน้อยๆก็หกเดือนนะครับ ถึงจะพอสรุปเรื่องประสิทธิภาพ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยจากการทดลองก็เชื่อได้ว่าน่าจะได้ผลเป็นที่น่าพอใจ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่แน่นะครับ เพราะฉะนั้นยังต้องติดตามดู สำหรับเมืองไทยเนี่ยการระบาดเนี่ย <coughs> ก็มีคลัสเตอร์ใหญ่ที่มหาชัยนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังเรียกว่ายังเจอในระดับเยอะนะครับ แปดเก้าร้อย ต่อวัน อันนี้ยังถือว่าเป็นดง <laughs> นะครับ ถือว่ามหาชัยยังเป็นดงอยู่เลยนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ฝ่ายรัฐว่าจะเร่งการตรวจมากกว่าเดิมหรือไม่นะครับ เพราะว่าอย่างที่คาดก็คือว่าน่าจะเป็นการตรวจซึ่งค่อนข้างน้อยในระยะแรกนะครับ ตรวจน้อยเจอน้อย ตรวจมากเจอมาก ซึ่งผมคิดว่าฝ่ายรัฐเนี่ยก็ยังไม่อยากจะเจอให้มากกว่านี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะยังหาบุคลากรไม่เพียงพอในการตรวจสำรวจเชิงรุก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ากว่าจะกวาดล้างหมดนะครับ ในระดับจังหวัดมหายังถือว่ายังห่างไกลนะครับสำหรับมหาชัยนะครับ หรือสมุทรสาครนี่แหละ เพราะฉะนั้นผมกะโดยคร่าวๆว่า จากเดิมว่าจะคิดว่าน่าประมาณสักสามเดือนน่าจะเอาอยู่ อาจจะต้องยืดไปเป็นหกเดือน อีกอย่างหนึ่ง ในการ ป้องกันในระดับ รอบที่สองเนี่ย ผมคิดว่ารัฐบาลน่าจะเอาเศรษฐกิจ มาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยในการติดเชื้อ คิดว่า น่าจะมีการติดเชื้อมากกว่ารอบที่แล้วนะครับ ก็น่าเห็นใจครับว่า รัฐบาลก็ต้องคำนึงถึง ฝ่ายเศรษฐกิจด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็คงจะต้อง ดูแลตัวเอง นะครับพยายามอย่าออกจากบ้าน นะครับ ล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากาก แล้วข้อสำคัญก็มาดูแลสุขภาพซึ่งเราได้ทำมาเกือบปีเช่นกัน นะครับ เตรียมร่างกายให้พร้อม นะครับ ซึ่งถ้าติดเชื้อก็ จะไม่มีปัญหาหายเร็ว แล้วก็อาจจะไม่ถึงกับเสียชีวิต ซึ่งตอนนี้เราก็ มุ่งในเรื่องของสภาพจิตใจนะครับซึ่งมีผลต่อสุขภาพร่างกายซึ่งเราได้ว่าไปหลายเดือนก่อน นะครับ วันนี้เราก็มาพูดเรื่อง สมาธิ ที่มีผลต่อสุขภาพกาย นะครับ ซึ่งทางเว็บ ทางเพจอีกเพจหนึ่งในเรื่องอริยศาสตร์เนี่ย เราก็มุ่งในเรื่องของธรรมะด้วยนะครับไม่ว่าจะ การเจริญสติหรือการทำสมาธิก็ตาม สำหรับเพจ การคุยเรื่องสุขภาพในเรื่องสุขภาพจิตนี่ก็อาจจะต้องมาทบทวนนิดหนึ่งว่า สมาธิคืออะไร การฝึกสติคืออะไรนะครับ สติกับสมาธิเนี่ยมันคนละอย่างกันนะครับ แต่มันเกี่ยวเนื่องกัน นะครับ เหมือนกับว่าถ้าเราฝึกสติ เราจะได้สมาธิแถมมานะครับ ถ้าดูตามมรรคแปดเนี่ยก็จะมีสัมมาสติก่อนแล้วก็ข้อแปดก็จะเป็นสัมมาสมาธิ นะครับ มันจะเนื่องกันครับฝึกสติ จะได้สมาธิแถม ปัญหาว่าเราจะใช้สติหรือใช้สมาธิมาเป็นประโยชน์นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราต้องการเอาสมาธิ มา ใช้ทำให้สุขภาพกายแข็งแรงนะครับ สมาธินอกจากทำให้ สุขภาพจิตดีแล้วเนี่ยก็ยังมีผลต่อสุขภาพกายโดยตรงนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะนำมาเน้นว่าสมาธิมีผลต่อสุขภาพกายยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นก็จะมาพูดเรื่อง การฝึกสมาธิ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องเริ่มจากการฝึกสตินี่เองนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น บางทีเราจะสับสนว่า เอ๊ะ แล้วมันฝึกอะไรกัน นะครับ ในการฝึก สติเนี่ย หลักการก็คือว่าให้อยู่กับปัจจุบัน นะครับ คือสติเนี่ยให้อยู่กับปัจจุบัน เมื่ออยู่จนกระทั่งนิ่งก็จะได้สมาธิ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยู่ที่ว่าเรา จะเริ่มต้นอย่างไง ซึ่งผมก็ได้พูดในแง่ปฏิบัติไปบ้างแล้วนะครับ คงจะจำกันได้ว่า ให้นึกถึงลมหายใจ แล้วหายใจเข้าลึกๆสามครั้ง อันนี้เป็นการวอร์มอัพนะครับ ซึ่งมาสามารถที่จะทำได้ตลอดทั้งวัน นะครับ เป็นการวอร์มอัพเฉยๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็เอามาใช้ได้นะครับ ในภาวะที่ อยู่ในช่วงกำลังเจอเหตุการณ์ตื่นเต้น เหตุการณ์หวาดเสียว หรือว่า อะไรที่น่าตกใจเนี่ย ใช้พวกนี้ได้ก็คือให้นึกถึงลมหายใจ แล้วหายใจลึกๆสามครั้ง มันจะทำให้เกิดการผ่อนคลายนะครับ ในช่วงที่กำลังฉุกละหุก นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นการวอร์มอัพนะครับ ผมแนะนำให้ทำสำหรับคนเริ่มต้นใหม่เนี่ยนะครับ วันหนึ่งอาจจะทำหลายๆครั้ง ว่างเมื่อไหร่ก็ให้นึกถึงลมหายใจ แล้วก็ หายใจลึกๆสามครั้ง นะครับ ทีนี้ก็จะ มาละเอียดเรื่องของการทำสมาธิอะไรล่ะครับ นะครับ การทำสมาธิเนี่ย ก็คือการตั้งจิต ให้อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะครับ สิ่งเดียว ตลอดเวลา นะครับ ซึ่ง ถ้าในเวลาทำงานเนี่ย ก็เราสามารถที่จะ ใช้สมาธิในการทำงานได้ ก็คือว่าให้ จิตใจตั้งอยู่ที่งานที่เรากำลังทำอย่างเดียว นะครับ เพราะถ้าหากว่าเวลาเราทำงานเนี่ยบางทีอาจจะฟังเพลงไปด้วย อันนี้จะไม่ถูกต้อง นะครับ บางคนก็ดูทีวีไปด้วยทำงานไปด้วย อันนี้คือทำหลายอย่าง ในเวลาเดียวกัน ก็ไม่ถูกต้องครับ อันนี้จะไม่มีสมาธิเกิดขึ้นกับงานที่ทำอยู่ นะครับ หลักการของการทำสมาธิมีแค่นี้เองนะครับ คือให้จิตอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สิ่งเดียว ตลอดเวลา นะครับ เพราะในการทำสมาธิเนี่ยมันก็มีหลายวิธีนะครับ ไม่ใช่จะเป็นการฝึกลมหายใจอย่างเดียวนะครับ การทำชี่กงนะครับการลำชี่กงเนี่ยนะครับเมื่อลำมวยจีนนั่นเองเนี่ย จิตใจก็ ยึดอยู่กับการเคลื่อนไหว นะครับขณะที่ลำมวยจีนหรือลำไทเก๊กอะไรแล้วแต่นะครับ จิตใจอยู่ที่การเคลื่อนไหวอย่างเดียว นะครับไม่ ไปสนใจอย่างอื่นเลยนะครับ จะสังเกตไหมครับเวลาคนลำมวยจีนเนี่ยเขาก็ไม่สนใจคนมาดูนะครับบางทีเราก็ไปยืนดูใกล้ๆอย่างนี้เขาก็ไม่สนใจ เพราะว่าจิตใจเขาตอนนั้นอยู่ที่การเคลื่อนไหว นะครับซึ่งเขาจะต้องเคลื่อนไหวช้าๆนะครับ การทำสมาธินี่จะต้องทำช้าๆครับ เพื่อเราจะได้ติดตามการเคลื่อนไหวนั้นตลอดเวลาไม่วอกแวก นะครับ การทำโยคะก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ การทำโยคะก็ให้จิตอยู่กับท่าทางขณะที่เรา จะอยู่นิ่งหรือเคลื่อนไหวก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะโยคะ ก็จะมีทั้งแบบเคลื่อนไหว หรือว่าอยู่นิ่งนะครับได้ทั้งนั้นแต่ให้จิตอยู่กับอิริยาบถนั้นๆตลอดเวลา นะครับ ซึ่งการทำสมาธิเนี่ยช่วงที่ยากที่สุดก็คือช่วง หนึ่งถึงห้า นาทีนะครับอันนี้ก็เคยบอกไว้แล้ว เพราะฉะนั้นมือใหม่อันนี้อย่าตกใจนะครับนั่งหนึ่ง หนึ่งนาทีอ้าวมีความคิดโผล่เข้ามาแล้วมารบกวน นะครับบางทีมีเสียงดังก็รู้สึกรำคาญใจ อันนี้ธรรมดาครับหนึ่งนาทีถึงห้านาทีแรกเนี่ยมันจะยากนิดหนึ่ง นะครับ เมื่อพูดถึงการทำสมาธิอยู่ที่การเคลื่อนไหวก็มีนะครับเช่นเดินจงกรมก็ได้ ส่วนการหายใจนี่จะเอาลมหายใจเป็นจุดสนใจหรือว่าจะเอาการหายใจเป็นจุดสนใจก็ได้ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในการทำสมาธิก็อาจจะทำตอนที่วิ่งก็ได้นะครับตอนที่เดินก็ได้ นะครับแต่ว่าการเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยบางทีต้องใช้สมาธิมากขึ้นนิดหนึ่ง นะครับเช่นขณะที่วิ่งก็ ให้จิตใจเนี่ยมุ่งอยู่ที่เท้าที่กำลัง วิ่งอยู่ นะครับอาจจะคิดในใจว่า เท้าเท้าซ้ายเท้าขวาเท้าซ้ายสลับไปเรื่อยๆนะครับติดตามเท้าที่วิ่งไป ตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นการทำสมาธิขณะที่ออกกำลังกายได้ นะครับ หรือไม่กระทั่งตอนว่ายน้ำเนี่ยตอนที่เรากำลัง วาดแขนไปเนี่ยนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ อันนี้สำหรับคนว่ายน้ำเก่งแล้วเนี่ยก็สามารถจะทำได้ นะครับ เพราะการทำสมาธิเนี่ยถือหลักการว่าให้จิตใจสนใจ สิ่งใดสิ่งหนึ่งตลอดเวลาเป็นระยะเวลานานพอสมควร นะครับจิตจะนิ่งเริ่มเป็นสมาธิ นะครับ อย่าลืมนะครับสติมาก่อนสมาธินะครับสติก็คือการระลึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งขณะนั้น ขณะนั้นก็คือปัจจุบันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่าสติอยู่กับปัจจุบันก็คือหลักการแบบนี้ ว่า ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเอา สติไประลึกถึงสิ่งใด นะครับ เพราะคนที่สมาธิดีๆสติดีๆก็สามารถจะนำไปใช้งานได้ดีด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นจากการทำสมาธิหรือฝึกสติก็คือความจำครับ นะครับจะจำแม่นคนที่ทำโน่นทำนี่ทั้งวันนะครับก็จะลึกได้ว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง นะครับอันนี้ก็เป็นผลพลอยได้ ในการฝึกสติฝึกสมาธิ ทีนี้เรามาดูว่า ในทางการแพทย์หรือทางวิทยาศาสตร์เนี่ยที่เขาศึกษาเรื่อง ผลของสมาธิ นะครับที่มีผลต่อสุขภาพกายเนี่ย นะครับ หรือสุขภาพจิตก็ตามเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ขอ ขอรูปให้ดูหน่อยนะครับ อันนี้ก็ ขั้นแรกนะฮะนี่ก็เป็นการนั่งทำสมาธิ อันนี้เรียกว่าจะนั่งโชว์ก็ได้นะครับ สิ่งที่ จะทำให้เรา ได้รับประโยชน์จากการ ฝึกสมาธิก็คือ จะทำให้อารมณ์และจิตใจดีขึ้นอันนี้ยัง ซึ่งจะผลส่งผลสะท้อนต่อร่างกายอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าในขณะที่ร่างกายถ้าในขณะที่จิตใจและอารมณ์ผ่องใสเนี่ย ก็จะ ทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายนะครับ ก็จะเกิดการผ่อนคลายของ ร่างกายเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ นะครับ ความจำตรงนี้ก็พูดไปแล้ว นะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ ร่างกายดีขึ้นก็คือทำให้การนอนหลับดีขึ้นครับ นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย การ การทำสมาธิเนี่ย ก็เป็นการพักผ่อนที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ จากการทดลองเนี่ยเราพบว่าการทำสมาธิเนี่ย สามารถจะทดแทนการนอนได้เลยนะครับ เพราะว่าการทำสมาธิเนี่ยผลของการวัดคลื่นสมองนะครับ มันจะเหมือนกับตอนที่เรานอนเลยครับ นะครับก็คือว่า ความถี่คลื่นสมองเนี่ย มันจะถี่น้อยลง นะครับอันนี้ อันบนเนี่ยจะเป็นคลื่นสมองที่ที่เรา คลื่นสมองที่เรา อยู่ในภาวะตื่นนะครับ ก็คือเวลา ทำงานตามปกติเนี่ย นะครับ พอ ทำสมาธิเนี่ย คลื่นสมองมันจะเริ่ม ถี่น้อยลงนะครับเราจะเห็นว่าคลื่นมันเริ่มถี่น้อยลงนะครับอันบนนี่เหมือนฟันปลาเลยนะครับ นะครับความถี่คลื่นสมองอันแรกซึ่งเป็นภาวะตื่นเนี่ย พอเริ่มทำสมาธิเนี่ย คลื่นสมองจะ ถี่น้อยลงก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็ พอเราสมาธิลึกลงไปอีกความถี่ก็จะยิ่งน้อยลงไปนะครับ ซึ่งความถี่ระดับตรงนี้ก็คือความถี่ตอนที่เราหลับนั่นเองนะครับต้องเป็นหลับลึกด้วยนะครับต้องเป็นการหลับลึกแล้วก็ความถี่ จะน้อยลง สำหรับการเข้าสมาธิ ระดับสูงก็จะเป็นอันอันนี้นะจะเห็นว่าความถี่คลื่นสมองจะยิ่ง ห่างห่างออกไปอีก นะครับซึ่งสภาวะตรงนี้ก็เท่ากับหลับลึกเลยนะครับ ซึ่งการหลับลึกจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละคืนที่เราหลับเนี่ย เราหลับลึกอยู่แค่ ประมาณสองชั่วโมงเองนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงเอง เพราะว่าหลับลึกเนี่ยร่างกายมันจะมีการพักผ่อนที่เต็มที่นะครับ แต่คืนหนึ่งเนี่ย เราสามารถที่จะหลับลึกได้แค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับจากการนอนหลับประมาณ เจ็ดหรือแปด ชั่วโมงเนี่ย เพราะเราจะเห็นว่าในการทำสมาธิ แค่ชั่วโมงเดียวเนี่ย เอาสามสิบนาทีก็ได้นะครับ มันเท่ากับว่าเราได้พักผ่อนนอนหลับ ห้าชั่วโมงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะไปถามคนที่ทำสมาธิเขาจะบอกเลยว่า เขาแทบจะไม่ การ ในวันที่เขาทำสมาธิเนี่ย อีกวันหนึ่งเนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ย จิตใจเขาจะเหมือนกับได้นอนมาเต็มอิ่มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของ สุขภาพกายเนี่ยมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนถ้าหากว่า เราทำสมาธิซึ่งจะทำให้ มีผลต่อการทำงานของสมองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า คงต้องมีการศึกษาลึกลงไปเลยว่า นอกจากความถี่สมองที่มันถี่น้อยลงแล้วเนี่ยมันยังมีการผลิตฮอร์โมนต่างๆมากหรือน้อย ซึ่งอันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของการวิจัยนะครับ อันนี้ก็เป็นการฝึกสมาธิ แบบที่ มีการเคลื่อนไหวด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้อาจารย์ ดรสมพรที่มหิดลก็เป็นคนคิดค้นขึ้น นะครับ วิธีของ เอส เค ที ก็เป็นชื่อย่อของอาจารย์นั่นแหละนะครับเป็นเทคนิคที่ว่าการทำสมาธิแบบมีการเคลื่อนไหว นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ ทำง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ได้ผล เป็นที่น่าพอใจ นะครับรายละเอียดเนี่ยก็อยากให้พวกเราเข้าไปศึกษาดูได้นะครับ เขาเรียกว่าวิธีแบบ เอส เค ที นะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็เอามาใช้ในเรื่องของสมาธิบำบัด นะครับ รายละเอียดก็ สามารถจะไปดูได้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ สมาธิ มีประโยชน์ต่อร่างกายก็คือว่า มันมีการทำให้การเผาผลาญดีขึ้น นะครับ มันทำให้การเผาผลาญดีขึ้น คือในขณะที่ทำสมาธินะครับ การเผาผลาญเนี่ยมันจะลดลงนะครับ การเผาผลาญของ ร่างกายเนี่ยจะลดลงตอนที่เราหลับนะครับตอนที่เราไม่มีการ ซึ่งอันนี้ก็คือการเขาเรียกว่าซึ่งผมเปรียบเทียบเหมือนกับการ หยุดพักนะครับเหมือนกับรถยนต์ที่เราใช้มาทั้งวันเนี่ย เมื่อเรา ได้มาพัก ก็จะเป็นการพักเครื่องยนต์ ก็จะทำให้เครื่องยนต์ทำงานดีขึ้น นะครับ คือในการขณะที่ทำสมาธิเนี่ย การเผาผลาญมันจะ น้อยลงนะครับเพราะว่าขณะที่ทำสมาธิเนี่ยถ้าเราหายใจช้าลงนะครับ ออกซิเจนก็จะ ลดการใช้งานลงนะครับ ซึ่งก็เพราะว่าการเผาผลาญมันใช้ออกซิเจนน้อยลงนั่นเอง เพราะคนที่ทำสมาธิลึกๆเนี่ยเหมือนกับไม่ได้หายใจเลยนะครับ การหายใจเนี่ยเกิดขึ้นน้อยน้อยมากๆเลยจนเกือบเหมือนกับไม่ได้หายใจเลยนะครับ เพราะคนที่ทำสมาธิใหม่ๆเนี่ยแล้วการหายใจค่อยๆช้าลงเนี่ยบางคนตกใจนะครับ <laughs> หรือว่าหยุดหายใจไปแล้ว อันนี้เป็นเพราะว่าร่างกายมันใช้ออกซิเจนน้อยลงครับในขณะที่จิตเป็นสมาธิ นะครับ ก็เหมือนกับภาวะจำศีลนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นการพักร่างกาย นะครับก็ทำให้ร่างกายสดชื่นขึ้นหลังจากที่เราออกจากสมาธิแล้ว นะครับ อย่างที่ พูดไปแล้วก็คือว่าสมาธิทำให้การหลับ มีคุณภาพดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการผลจากการวิจัยนะครับ ก็พบว่าการทำสมาธิ การการอัตราการใช้ออกซิเจนจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าการหายใจมันเบาและช้า นะครับ แล้วก็เมตาบอลิซึมจะลดลง นะครับ อันนี้ก็ อ้างถึง เด็กที่ทำที่เด็กติดถ้ำนะครับ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย เด็กพวกนั้นก็ มีความสามารถในการทำสมาธิระหว่างที่ยังอยู่ ในถ้ำนะครับ ก็ทำให้ เด็กๆสามารถที่จะมีสุขภาพที่ดี ออกมาได้นะครับ ก็เป็นการ <coughs> ยืนยันว่าในขณะที่เราทำสมาธิเนี่ย มันช่วยให้ร่างกายเนี่ยนะครับ สดชื่น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เคยเอามาพูดตอนที่เรา พูดเรื่องลดน้ำหนัก นะครับ ว่าการทำสมาธิเนี่ย มันมีส่วนทำให้การลดน้ำหนักเนี่ยได้ผล นะครับ อันนี้ก็พูดในเรื่องของ การเผาผลาญนั่นเองนะครับว่ามันช่วยให้การเผาผลาญที่ย่ำแย่นะครับในคนอ้วนเนี่ย ทำให้การเผาผลาญดีขึ้น นะครับ แต่ว่าในตอนที่เรา พูดเรื่อง การทำสมาธิหรือว่านั้นเราพูดควบกับการทำในเรื่องของจิตใจนะครับ เพราะว่าใน คนที่จิตใจแข็งแรงสุขภาพจิตดีเนี่ย การเผาผลาญก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำสมาธิด้วยนะครับ มันก็จะทำให้การเผาผลาญดีขึ้นดีขึ้นอีกนะครับ ก็สามารถในการเอามาทำรักษาโรคเอาทางการ ลดน้ำหนักได้นะครับเพราะฉะนั้น ในช่วงที่โควิดระบาดช่วงนี้อย่าลืมลดน้ำหนักนะครับ พยายามที่จะควบคุมอาหารนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็พูดว่าสมาธิเอามาใช้ในการลดน้ำหนักได้ นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกพวกเรานะครับแต่ว่า คงต้องมีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ช่วยยืนยัน แต่ว่าใน ภาพที่เราเห็นทั่วไปก็คือว่าการทำสมาธิเนี่ยมันทำให้อายุยืนขึ้น นะครับ จริงๆสิ่งนี้มันเราเห็นมาตั้งแต่ ในโบราณแล้วนะครับว่า คนที่ทำสมาธิพวกโยคีหรือว่าอะไรพวกนี้เขาอายุยืนกันทั้งนั้นแหละนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งจิตใจที่สดชื่นนะครับ แต่ว่าการวิจัยว่าอายุยืนเนี่ย ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยคงต้องค้นคว้าในเรื่องของสารเคมีบางอย่าง ในสมองนะครับ ที่ทำให้อายุยืนเช่นเช่น พวกโกรทฮอร์โมนต่างๆนะครับ คือในการทำสมาธิเนี่ยมันมีผลต่อสมองโดยตรง นะครับแล้วก็ทำให้มีการสร้างสารเคมีที่ ทำให้อายุยืนขึ้นนะครับ เช่นพวกโกรทฮอร์โมนหรือว่าสาร ซีโรโทนินอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งทำให้มีผลต่อ ร่างกายโดยตรง นะครับ ซึ่ง จาก สิ่งที่ยังไม่ confirm ทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เราก็ได้เห็นภาพทั่วไปแล้วว่า ใน บรรดาพระ เกจิอาจารย์ของเรานะครับที่เป็นพระป่าเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีอายุยืนกันทั้งนั้นเลยนะครับอายุ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ มี พระรูปหนึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วรู้จะเป็น ชื่อวิริยังอะไรเนี่ยนะครับอายุท่านตั้งร้อยปีนะครับ ซึ่งก็ท่านก็สอนเรื่อง สมาธิกันมาตลอด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะ ยืนยันได้ว่าการทำสมาธิเนี่ย มันมีแต่ประโยชน์นะครับ โทษนี่แทบจะเรียกว่าไม่ทราบว่าจะ ไม่น่าจะมีเลยนะครับ แล้วก็ทางฝรั่งเองเดี๋ยวนี้ก็ค้นพบว่า สมาธิเนี่ยมีช่วยมีส่วนช่วยต่อสุขภาพ กายอย่างแน่นอน นะครับฝรั่งจึงได้มีการฝึกสมาธิกันอย่างมากมายเลยนะครับแล้วก็ ลงมือใน ในการวิจัยด้วยซึ่งก็จะทำให้ เราได้ค้นพบมาความมหัศจรรย์ของ สมาธิเพิ่มเติม นะครับ สำหรับวันนี้ก็ คงได้น้ำได้เนื้อพอสมควรนะครับว่าสมาธิช่วยในเรื่องของสุขภาพกายยังไง แต่ยังไงก็ตามเนี่ยฟังแล้วก็ คงต้องปฏิบัติด้วยนะครับ เพราะว่าการฝึกสมาธิเนี่ยอยู่ที่การฝึกฝนนะครับก็เหมือนกับเราที่เราว่ายน้ำหรือว่าปั่นจักรยานนะครับถ้าไม่ฝึกฝนก็จะไม่เกิดผล นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาพวกเราไปก่อนนะครับสวัสดีครับ